ปริศนาดราม่าเจ๊ไฝถูกไขแล้วค่ะ สัปดาห์ที่แล้วประเทศเรามีดราม่าเจ๊ไฝอีกรอบแล้วนะคะ เรื่องราวของคุณพิชชี่ที่ได้ไปกินอาหารร้านเจ๊ไฝแล้วก็ได้สั่งเมนูเลื่องชื่ออย่างไข่เจียวปู โดยที่ในเมนูเนี่ยระบุไว้ชัดเจนว่าราคาอยู่ที่ 1,500 บาท แต่ตอนคิดเงินจริงๆ พนักงานกลับคิดราคาสูงถึง 4,000 บาท โดยพนักงานแจ้งว่ามันเป็นไข่เจียวปูอัปเกรดค่ะ ก็คือเนื้อปูเนี่ยจะคุณภาพดีกว่าของตัวที่ราคา 1,500 บาท ซึ่งคุณพิชชี่ก็งงเพราะตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้สั่งพิเศษนะ แล้วทำไมเจ๊ไฝอ่ะถึงทำเมนูพิเศษให้ แบบนี้มันรู้สึกไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่เลย เพราะว่าราคาอาหารที่ต้องจ่ายก็ต้องจุ่มตามว่าเชฟจะทำพิเศษให้เราหรือเปล่าอะไรแบบนี้หรอ เรื่องนี้ก็กลายเป็นดราม่าใหญ่ๆในโซเชียลมีเดียค่ะ เพราะมันไม่ใช่ครั้งแรกเนาะที่ร้านเจ๊ไฝมีดราม่า ซึ่งต่อมาคุณพิชชี่ก็ได้ออกมาเล่าเพิ่มเติมค่ะว่าตอนนี้เธอรู้แล้วนะว่าทำไมเจ๊ไฝถึงได้เสิร์ฟไข่เจียวปูราคา 4,000 บาทให้เธอแทนที่จะเป็น 1,500 บาทแบบปกติ เรื่องก็คือว่าเธอเนี่ยไปกินร้านเจ๊ไฝกับรุ่นพี่ที่รู้จักคนหนึ่งนะคะ โดยรุ่นพี่คนนี้เป็นลูกค้าประจำของร้านเจ๊ไฝ แล้วก็เป็นคนสั่งอาหารทั้งหมด ตอนที่สั่งอาหารเนี่ยพนักงานก็ถามรุ่นพี่แค่ว่าจะทานเนื้อสัตว์ประเภทไหน หมูไก่หรือว่าซีฟู้ด แต่ไม่ได้ถามว่าจะเอาจานพิเศษไหมหรือจะเอาเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ จนกระทั่งตอนจ่ายตังค์เนี่ยพบว่าราคาไข่เจียวอ่ะมันสูงถึง 4,000 บาท ซึ่งไม่ตรงกับในเมนูคือ 1,500 บาท แต่พอลองสังเกตดีๆ ก็พบว่าราคาเมนูอื่นก็ไม่ตรงเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นข้าวผัดหมูที่ควรจะอยู่ที่ราคา 400-500 บาท แต่ในบิลเนี่ยราคาถึง 1,000 บาท รุ่นพี่คนดังกล่าวก็ได้เรียกพนักงานมาถามถึงเรื่องราคาค่ะ ก็บอกว่าไข่เจียวปูเนี่ยเป็นจานพิเศษแบบ 4,000 บาทเนี่ยปูจะมาจากแหล่งที่ดีกว่า 1,500 บาท รุ่นพี่ก็ถามต่อว่าทำไมถึงทำแบบจานพิเศษมาให้ทั้งๆที่เขาก็ไม่ได้สั่งแบบจานพิเศษนะ พนักงานก็บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปถามเจ๊ไฝเอาเอง บางทีก็ทำจานพิเศษให้เอง และปกติทุกครั้งรุ่นพี่ก็ทานจานพิเศษแบบนี้นะ พอออกจากร้านค่ะ คุณพีชถึงได้คุยกับรุ่นพี่ว่าทุกครั้งที่มากินเนี่ยรุ่นพี่ไม่เคยดูบิลเลย ก็คือไม่เคยรู้เลยว่าค่าอาหารที่เขาจ่ายไปแต่ละครั้งอ่ะมันเป็นจานพิเศษมาตลอด ซึ่งรุ่นพี่ก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ค่อยเป็นธรรมกับผู้บริโภคเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้สั่งว่าเขาอยากได้จานพิเศษ และไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำหรือเปล่า ก็ควรจะมีสิทธิ์เลือกว่าวันนี้อยากทานจานธรรมดาหรือวันนี้อยากทานจานพิเศษ ไม่ใช่ว่าตามใจเชฟแบบนี้ ต่อมารุ่นพี่ได้มีการไปคุยกับเจ๊ไฝนะคะ เจ๊ไฝก็บอกว่าก็ทุกครั้งที่ผ่านมาก็เสิร์ฟอาหารแบบ VVIP ให้รุ่นพี่มาตลอด แล้วรุ่นพี่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร ก็เลยทำเหมือนเดิมแบบเห็นหน้าแล้วก็ทำให้เลยอะไม่ได้มีเจตนาจะโกงหรืออัพราคา แค่ทำเมนูเดิมตามที่เคยทำให้รุ่นพี่มาตลอดนะ สรุปก็คือเพราะว่าเจ๊ไฝเนี่ยทำอาหารแบบ VVIP ให้รุ่นพี่คนนี้มาตลอดค่ะ และรุ่นพี่ก็ไม่เคยรู้เลยเพราะว่าไม่เคยดูบิล พอมาวันนี้คุณพีทมาด้วยถึงได้ดูบิลเป็นครั้งแรก คุณพีทบอกว่าเรื่องที่เธอโพสต์ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเพราะว่าเธอรู้สึกงงเมืองนอกเนี่ยไม่มีการทำแบบนี้ ถ้าจะสั่งจานพิเศษก็จะต้องมีการถาม confirm กับลูกค้าก่อน ไม่ใช่ว่า assume เอาเอง เอาจริงๆเราคิดว่าร้านอาหารปกติก็ไม่ทำแบบนี้เหมือนกัน ที่โพสต์แค่อยากแชร์ประสบการณ์ว่าอาจมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้เผื่อคนอื่นจะมาทานจะได้แจ้งก่อนว่าต้องการจานพิเศษหรือไม่ไม่ต้องรอลุ้น เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะเคยเห็นข่าวจานพิเศษ หรือได้รับข้อมูลเรื่องจาน VVIP มาก่อนนะ